สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมจากที่ผมบอกเมื่อวานก็เรียบร้อยครับ คลิปที่ลงแบบนี้ไป ติดลิขสิทธิ์ทั้งสามคลิปเลย เออก็เสียว่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะ ก็เราก็ไม่ได้อะไรละนะมันติดลิขสิทธิ์ตรงที่ว่าเพลงจบด่านอะเออมันโดนนะครับแค่นั้นแหละ นะครับผมไม่มีอะไรมากเลย โอเคมีตัวอะไรมาใหม่มั่งเอ่ยโอ้แป้งตังหมด ตัวเทจริงๆเลยโอเค นะครับวันนี้ที่ผมพูดในเมื่อวานนะว่าจะมารีวิวว่าตกปลาเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับในการตกปลาครั้งหนึ่งเนี่ยที่เป็นหนึ่งร้อยเนี่ย มันได้อะไรบ้างนะครับมาเราจะเริ่มเลยนะเดี๋ยวคลิปอาจจะตัดไปเร็วๆเนาะคือผมจะตัดให้มันแบบ ผมตกปลาเรื่อยๆเลยให้คลิปตัดไปแบบ ไปนะครับว่าตกปลาได้อะไรบ้างนะครับผมไปเริ่มเลยดีกว่าครั้งที่หนึ่งครับผมไป นะครับผม หันหันแรกก็ไม่ค่อยอะไรมากครับ อืมตกไปก่อนเลย ครับนี่ครับพอตกปลามันก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นนะนี่ประมาณนี้เลยปึ๊บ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  ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็เล่นไป เล่นไปเล่นไปเล่นไปเลย ไหมได้ของแล้ว พยายามอยู่อยู่นิ่งกับที่นะครับพยายามแบบตกมาสักสามครั้งหรือสี่ครั้งนะครับแล้วก็เดินนะครับอย่าให้นั่นเด็ดขาดนะครับผม มาครับ เรื่อยๆครับผม โอเคครับ โอเค เขาวิ่งไปตกไปต่อไปตกต่อ พยายามอยู่อยู่กับที่นะแค่นั้นแหละนะครับผม ตกสองที่เดินสามที่เดินสี่ที่เดินก็ได้นะ เพราะนั้นนะครับ เพื่อจะไม่ให้เกมมันมันหาว่าเรา เอ เอฟ เค แล้วเราไม่ได้กดนะมันนะครับ เพราะว่าผมโดนบ่อยมากโดนแบบโดนจนเอือมละอาแล้ว นะครับ วันนี้คือสดๆเลยนะเนี่ย คลิปนี้อาจจะยาวมากเลยนะผมว่าอาจจะยาวนิดนึงไม่นิดนึงน่าจะยาวใช้ได้เลยนะครับผม นะคลิปนี้ โอเค นี่ครับยาวใช้ได้เลยโมลิปนี้ นี่สั้นนะเนี่ยตกหนึ่งร้อยตกหนึ่งร้อยเนี่ย ตกหนึ่งร้อยผมเคยใช้เวลาจับไปประมาณยี่สิบนาทีได้มั้งเฮ้ยยี่สิบสิบวะจำได้แล้ว สิบยี่สิบแหละแหละเออมานั้นนะครับอืมคลิปนี้อาจจะ น่าจะอัดเสร็จน่าจะเป็นชั่วโมง <laughs> ไปตัดอีกก็น่าจะเหลือแค่ประมาณยี่สิบกว่านาทีมั้งไม่รู้เหมือนกัน นะครับผม นะ โอเค ก็เสี่ยงดวงรอบนี้เอานะว่าตกปลารอบนี้จะได้อะไรนะครับเพราะผมเห็นใน YouTube มีคนตกปลาแล้วเข้าไปได้เอ่อลูฟี่ร่าง Snake Man ใช่ไหม เออแบบโอ้โหอยากได้มาก Snake Man หรือร่างเอ่อไอเด้งหนึ่งไม่รู้นะ ก็จะได้เลยอืมใช่ ก็จะก็จะได้เลยอืมแบบนั้นนะครับ โอเคหลังจากที่เราตกไปได้ยี่สิบเอ็ดตัวนะครับเมื่อกี้เห็นไหมตัวละครได้มาสามตัวป่าวะได้สีม่วงด้วยผมค่อยเปิดทีเดียวรวดนะจะได้รู้ว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับ ไปตกต่อกันเลย โอเคครับผม อันสุดท้ายละมาโอ้ย อันสุดท้ายแล้วมาดูดีกว่าเราเราจะได้อะไรนะ ไปครับไปครับไปครับ ผมไม่ได้เข้าดูไดมอนด์กับตังในนั้นด้วย โอเค ฟึบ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 เรียบร้อยครับได้มี ยี่สิบห้าเพจโอเคครับหมดละ อันสามสิบกว่าโอเคได้โอเคมาครับ มาดูเลยเราได้ตังค์ทั้งหมดคือหมื่นถ้าเราไม่สมเล่นได้ได้แบบ สองหมื่นสามนะครับ แล้วก็ตัวละครเราได้ครับมีดังนี้ครับ นี่ เดอะแฟตไม่เกี่ยวนะแฟตออกไปเดอะแฟตกับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็ได้ประมาณสัก สาม หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า ประมาณสิบห้าสิบหกตัวเปล่าเออใช่มันห้าหกตัวมั้งอืมประมาณนั้นนะครับ ก็ได้ตัวซ้ำๆมาด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่าตก <laughs> ตกปลาไม่ได้ตัวม่วงจริงๆนะตัวม่วงเลยใช่ไหมม่วงจริงๆ แล้วก็พวกตัวพิเศษอะไรพวกนั้นอ่ะอืม ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวนี่ นี่อันนี้ตัวม่วงเหมือนกันอ่า อ่าฮะ ประมาณนี้นะครับการตกปลานะครับโอเคเราเข้าต่อเราได้เดมอนมา ร้อยสิบสองนะครับซึ่งจะเก็บไว้ให้ได้ร้อยห้าสิบแล้วค่อยไปซื้อ อ่ะไปมาสุ่มนี่ดีกว่า ไปครับ ปุ่มได้ออกไม้มา ดูที่นี่มีชื่อข้างล่างบอกเมื่อกี้ก็ได้ออกไม้มา แล้วเอาไม้ไปผสมเอาไม้เอาไม้จะมีเอาไม้ตัวหนึ่งที่เอา ไม่มีหรอกไม่มีแล้วโอเคครับสุ่มต่อ อือฮะ มัน <laughs> ได้แล้วเอาไม้ แล้วก็สุ่มอีกสักทีฮะแล้วก็น่าจะ ไม่ได้นะครับเดนโนตนะครับ เรียบร้อย โอเคเดนโนตทำไมตัวถึงได้ตัวแม่งโกงมากเลย โอเค โอเคประมาณนี้นะครับ ตัวละครก็ประมาณนี้ ผสมกันก่อน นะครับผม นี่คือนี่คือการตกปลาทั้งหมดที่เราได้นะครับแล้วก็ สิ่งที่เราได้จากการตกปลามาด้วยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ใจอ่อนแบบขี้เกียจ อะไรอย่างเงี้ยตกปลาได้เอ้ยคุณไม่เกียจไม่ขี้เกียจเออ ขี้เกียจว่าน่าจะตกไม่ได้ <laughs> มันขี้เกียจนะฮะ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ถามว่าผมเห็นในยูทูบไหมที่ว่าเขาได้กันได้ผมในยูทูบเขาได้แบบตัวลูตัวลูฟี่อย่างเงี้ยลูฟี่แบบ ตัวโคตรแรเลยอ่ะเอออยากได้มั่ง อยากได้มั่งแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วกันถือว่าดวงเราไม่ค่อยดีอ้าวได้ชาแซมเฉย <laughs> ชาแซมนี่ผมก็ได้จากการที่นั่นเหมือนกันนะ แต่เอาไปขายไปแล้วตอนนั้นจะได้ตังค์ เออชาแซมผมก็ได้จากการตกปลาเหมือนกันนะตอนแรกอ่ะอืมประมาณนั้นนะครับ อ่าคลิปทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะฮะหรือถ้าใครต้องการแบบให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับ แบบทดลองอะไรก็บอกได้นะฮะว่า ไอ้แบบเนี้ยตกปลาดูไหมจนคนตอนแรกคนเต็มตอนนี้แบบ หมดแล้ว <laughs> โอเคผมว่ารับชมคลิปนี้ของไลฟ์สกายนี้ด้วยครับผมครับผมวันนี้ บายจ้า